สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านนะคะ ทั้งในไทยและต่างประเทศด้วยนะคะ ก็สำหรับในคลิปนี้นะคะ จะเป็น Pick a Card ค่ะ ให้คุณนะคะตั้งคำถามเองค่ะ และจะให้ไพ่พระแม่นะคะขึ้นมาตอบค่ะว่าสิ่งที่อยู่ในใจของคุณนั้นนะคะคำตอบคือใช่หรือไม่ใช่ เป็นไปได้หรือเป็นไปไม่ได้นะคะ พร้อมกับคำแนะนำนะคะ จากไพ่ของพระแม่นะคะ วันนี้เมย์เชิญไพ่กาลีออราเคิลนะคะ มาตอบคำถามให้กับคุณค่ะ ซึ่งไพ่กาลีออราเคิลนี้นะคะ ถือว่ามีความศักดิ์สิทธิ์มากๆนะคะ เป็นไพ่ที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุดนะคะ ในทุกๆสำรับที่เมย์มีนะคะ และโดยประสบการณ์ค่ะ การเปิดไพ่ของพระแม่3ใบเนี่ย มีความแม่นยำพอๆกับการเปิดไพ่ทาโร่1ชั่วโมงเลยนะคะ แค่3ใบเนี่ยก็สามารถที่จะให้คำตอบกับคุณได้แล้วนะคะ และแน่นอนค่ะว่าคลิปนี้ก็เป็นการสุ่มพลังงานเช่นเดิมค่ะ ถ้าเกิดว่าคุณต้องการความแม่นยำแบบส่วนตัว เมย์แนะนำให้คุณดูดวงส่วนตัวนะคะ ถึงแม้ว่าจะเป็นไพ่ของพระแม่ค่ะ แต่นี่คือการสุ่มพลังงานนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมันก็อาจจะมีตรงกับคุณบ้างหรือไม่ตรงกับคุณบ้างนะคะ เพราะว่านี่ไม่ใช่การดูดวงส่วนตัวนะคะ ขอให้คุณนะคะใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ และเมย์ก็ต้องขอขอบคุณนะคะ คอมเมนต์ที่น่ารักน่ารักแล้วก็ผู้ติดตามนะคะที่ support ช่องนะคะ มาเสมอเลยนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณด้วยนะคะ ก็สำหรับในคลิปนี้นะคะ กติกาของการเล่นนะคะ นั่นก็คือตั้งคำถามที่คุณต้องการถามพระแม่มากที่สุดค่ะ และเลือกไพ่ที่ดึงดูดคุณมากที่สุดนะคะ และไปรับฟังคำทำนายกันค่ะ ในส่วนของ Time Stamp นะคะ มีแปะไว้ให้คุณในใต้คลิปวิดีโอแล้ว คุณสามารถที่จะกดเวลานะคะของไพ่ใบที่คุณเลือกได้เลยนะคะ และเพื่ออรรถรสในการรับชมนะคะ ถ้าคุณรู้สึกว่าเมย์พูดเร็วจนเกินไป หรือพูดช้าจนเกินไปค่ะ คุณสามารถที่จะ กดที่รูปฟันเฟืองของ YouTube นะคะ ปรับความเร็วได้ตามใจคุณเลยนะคะ ถ้าคุณต้องการดูช้าก็ปรับให้มันช้าลงนะคะ หรือถ้าเกิดว่าคุณต้องการฟังเร็ว คุณก็สามารถที่จะปรับให้มันเร็วขึ้นได้นะคะ การปรับความเร็วบน YouTube ถือว่าเป็นการแก้ปัญหาที่ง่ายที่สุดเลยนะคะ แล้วก็เป็นวิธีที่ถูกใจคุณมากที่สุดด้วยนะคะ ถ้าคุณพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปเลือกการ์ดกันเลยค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เมย์ได้เชิญองค์พระแม่มหากาลีปางสมัชนะนะคะ มาอวยชัยให้พรแก่ผู้ชมทุกท่านค่ะ ขอให้คุณได้รับคำทำนายและได้คำแนะนำจากพระแม่นะคะ ตั้งสมาธิค่ะ และเดี๋ยวเราไปเลือกกองไพ่กันนะคะ คลิปนี้เมย์มีไพ่มาให้คุณเลือก3ใบค่ะ ตั้งคำถามของคุณนะคะ และเลือกไพ่ใบที่ดึงดูดคุณมากที่สุดและฟังคำทำนายค่ะ สำหรับคนที่เลือกตัวเลือกที่1นะคะ ไพ่ใบที่1ค่ะ คุณอาจจะรู้สึกแปลกสักนิดหนึ่งนะคะ ที่ทำไมคลิปนี้ไม่ได้มีไพ่ทาโร่เต็มโต๊ะเหมือนกับทุกๆคลิปที่ผ่านมานะคะ ยิ่งถ้าเป็นไพ่12ราศีเนี่ย โอ้โห ไพ่เยอะมากเลยนะคะ 3-4 สำรับเนี่ยเอาขึ้นมาทำนายให้กับคุณนะคะ แต่สำหรับคลิปนี้ค่ะ อย่างกับที่เมย์บอกก็คือไพ่พระแม่3ใบก็เพียงพอแล้วนะคะ สิ่งที่คุณปรารถนาไว้ สิ่งที่อยู่ในใจของคุณเนี่ยถามว่ามันจะประสบความสำเร็จไหม มันจะเป็นไปได้ไหมไพ่พระแม่ขึ้นมายืนยันแล้วนะคะว่ามันจะเป็นไปได้ สิ่งที่คุณต้องการ สิ่งที่คุณปรารถนาค่ะ คุณจะสมความปรารถนาค่ะ ไม่ว่าคุณปรารถนาสิ่งใด คุณจะได้สิ่งนั้น แต่ มันมีแต่นะคะ ชาวกองที่1สิ่งที่คุณต้องการนั้นจะประสบความสำเร็จได้ก็ต่อเมื่อความเด็ดขาดของคุณเท่านั้น คุณจะต้องเป็นคนตัดสินใจอย่างเด็ดขาด แน่วแน่และเด็ดเดี่ยว อย่างเช่น ถ้าคุณกำลังอยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนค่ะ และคุณน่ะตั้งคำถามว่าความสัมพันธ์เนี้ยจะได้ถูกพัฒนาไหม ไพ่พระแม่ขึ้นมาบอกแล้วนะคะว่ามันจะได้ถูกพัฒนา มันจะเป็นไปได้ แต่คุณจะต้องตัดสินใจอย่างเด็ดขาด คุณจะต้องตัดสินใจอย่างเด็ดเดี่ยว และคุณน่ะจะต้องถือไพ่เหนือกว่าเขาให้ได้ค่ะ คุณจะต้องเป็นคนที่เด็ดขาด แล้วก็เห็นคุณค่าในตัวเองค่ะ อยู่กับปัจจุบัน ยอมรับความเป็นจริงค่ะ รู้คุณค่าในตัวเอง เห็นคุณค่าในตัวเองค่ะ และเมย์มองว่า ความรักความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยมันถึงจะประสบความสำเร็จ ถ้าคุณเป็นผู้ที่วิ่งไล่ตามเขา คุณจะต้องหยุดและวิ่งไล่ล่าความฝันของตัวเองค่ะ ให้เขาเห็นว่าถ้าเขาไม่ take action ใดๆอ่ะ เขาจะต้องเสียคุณไปอย่างแน่ๆ อันนี้คือเมย์ยกตัวอย่างนะคะ เหมือนกันค่ะ ถ้าเกิดว่าคุณถามในเรื่องของหน้าที่การงาน ว่าการงานของคุณเนี่ยมันจะประสบความสำเร็จไหม ไพ่พระแม่บอกแล้วนะคะว่ามันจะประสบความสำเร็จค่ะ แต่คุณจะต้องตัดสินใจอย่างเด็ดเดี่ยว คุณจะต้องอาศัยความกล้าหาญของคุณ ถ้าคุณกล้ากล้ากลัวๆเนี่ย ความสำเร็จจะไม่เกิดขึ้นกับคุณอย่างแน่นอน แต่ถ้าเมื่อไหร่ค่ะที่คุณมั่นใจในตัวเอง เชื่อมั่นในตัวเอง เชื่อมั่นในศักยภาพของตัวเอง เชื่อมั่นในความรู้ความสามารถของตัวเองค่ะ และลงมือทำ ตัดสินใจอย่างเด็ดเดี่ยวและแน่วแน่ค่ะ ด้วยวิธีการที่รอบคอบและใช้สติปัญญาของคุณเนี่ย ยังไงนะคะ การงานของคุณก็จะประสบความสำเร็จอย่างแน่นอน ถ้าคุณถามถึงในเรื่องของความรักค่ะ ไพ่พระแม่เนี่ยนะคะ ขึ้นมาพูดกับคุณค่ะว่าความรักของคุณเนี่ย มันก็จะประสบความสำเร็จในแบบที่คุณต้องการ แต่มันจะต้องมีความเด็ดเดี่ยว มันจะต้องมีการตัดสินใจที่เด็ดขาดนะคะ คุณจะต้องถืออำนาจเหนือกว่าเขาให้ได้ คุณจะต้องถือไพ่เหนือกว่าเขาให้ได้ค่ะ คุณจะต้องกลับมาเป็นคนที่รักตัวเอง แล้วก็เห็นคุณค่าในตัวเอง ถ้าคุณเอาแต่ร้องไห้วิ่งตามเขาฟูมฟายขาดเขาไม่ได้ อยู่ไม่ได้ถ้าไม่มีเขาเนี่ย ยังไงยังไงนะคะ คุณก็จะต้องยอมเขาต่อไปเรื่อยๆ เขาก็จะต้องถือไพ่เหนือกว่าคุณเรื่อยๆค่ะ เพราะฉะนั้นไพ่พระแม่ขึ้นมาบอกนะคะว่า ถ้าคุณกำลังอยู่ในความสัมพันธ์ที่มันทำให้คุณเป็นทุกข์ใจ หรือ เป็นความสัมพันธ์ที่ทำให้คุณนะคะ อยู่แล้วไม่มีความสุข ไพ่พระแม่อยากให้คุณกลับมารักตัวเองค่ะ และถือไพ่เหนือกว่าเขาให้ได้ เห็นคุณค่าในตัวเองและรักตัวเองให้มากๆนะคะ และสิ่งที่คุณคาดหวัง สิ่งที่คุณปรารถนาค่ะ มันจะเกิดขึ้นกับคุณอย่างแน่นอน เพราะฉะนั้นนะคะ ไพ่พระแม่ขึ้นมาบอกกับคุณแล้วนะคะว่า สิ่งที่คุณตั้งใจ สิ่งที่คุณปรารถนา สิ่งที่คุณต้องการเนี่ย มันจะต้องอาศัยความเด็ดเดี่ยวของคุณ มันจะต้องอาศัยความเด็ดขาดของคุณค่ะ แล้วก็การตัดสินใจที่แน่วแน่ ไม่ว่าคุณจะถามถึงในเรื่องการงาน การเงิน การทำธุรกิจ หรือแม้กระทั่งความรักความสัมพันธ์ค่ะ มันจะสำเร็จได้ก็ต่อเมื่อคุณน่ะตัดสินใจอย่างเด็ดเดี่ยว และก็เห็นคุณค่าในตัวเอง มั่นใจในตัวเองค่ะ และอยู่กับความเป็นจริง ไม่มโนไม่เพ้อฝัน ให้คุณมองสถานการณ์ตามความเป็นจริง และตัดสินใจด้วยเหตุและผล ตัดสินใจอย่างเด็ดเดี่ยวและแน่วแน่นะคะ และคุณจะประสบความสำเร็จในสิ่งที่คุณตั้งใจไว้นะคะ โอเคค่ะสำหรับชาวกองที่1นะคะไพ่พระแม่ขึ้นมาทำนายให้กับคุณแล้วนะคะว่ามันเป็นไปได้ และคำตอบก็คือใช่นะคะ แต่คุณจะต้องเด็ดเดี่ยวแล้วก็ตัดสินใจด้วยตัวเองค่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของคุณ คุณคือผู้เลือก ทุกสิ่งทุกอย่างจะเกิดขึ้นได้ เพราะคุณเป็นคนตัดสินใจ ไม่ใช่ให้ใครมาตัดสินใจทำอะไรก็ได้ในชีวิตของคุณนะคะ โอเคก็จะประมาณนี้สำหรับชาวกองที่1ค่ะ เดี๋ยวเมย์ขอไปเปิดดวงให้กับชาวกองที่2กันต่อเลยนะคะ สำหรับคนที่เลือกไพ่ใบที่2นะคะ สิ่งที่อยู่ในใจของคุณ สิ่งที่คุณถามถึงนะคะ ไพ่พระแม่นะคะ ออกมาบอกกับคุณว่าให้รอก่อนค่ะ เวลานี้ยังไม่ใช่เวลาที่เหมาะสมนะคะ เวลานี้ยังไม่ใช่เวลาของคุณนะคะ ถ้าคุณถามถึงในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ค่ะ สิ่งที่ไพ่พระแม่อยากจะสื่อกับคุณนะคะ นั่นก็คือ อยากให้คุณปฏิเสธ คนที่เขาเข้ามาทำร้ายจิตใจของคุณค่ะ ให้คุณปฏิเสธ สิ่งที่ทำให้คุณต้องเป็นทุกข์ใจ ให้คุณปฏิเสธคนที่เข้ามาขโมยความสุขของคุณค่ะ และให้คุณกลับมารักตัวเองนะคะ ในเวลานี้คุณจะต้องกลับมารักตัวเอง กลับมาเห็นคุณค่าในตัวเองค่ะ และปฏิเสธสิ่งที่มันทำให้คุณต้องเป็นทุกข์ใจ ออกมาจากจุดที่ทำให้คุณต้องเป็นทุกข์นะคะ ถ้าคุณถามว่าความสัมพันธ์นี้จะได้ถูกพัฒนาในอนาคตไหม ไพ่พระแม่นะคะ ขึ้นมาบอกว่ารอก่อน จังหวะเวลานี้ยังไม่ใช่จังหวะเวลาที่เหมาะสมของคุณและเขา มันยังไม่ถึงเวลาของคุณและเขานะคะ คุณอาจจะต้องรอก่อนนะคะ ซึ่งตามหน้าไพ่เลยค่ะ มันเป็นไพ่ของการรอคอยเนาะ แล้วก็สำหรับบางท่านค่ะ ที่คุณถามถึงในเรื่องของหน้าที่การงานนะคะ ไพ่พระแม่ก็ขึ้นมาเหมือนกันค่ะว่าหน้าที่การงานของคุณเนี่ยอย่าเพิ่งตัดสินใจทำอะไรแบบหุนหันพลันแล่นค่ะ คุณจะต้องใช้สติรอบคอบแล้วก็คิดพิจารณาให้ดีนะคะ ในเรื่องของหน้าที่การงานของคุณค่ะ รวมถึงเพื่อนร่วมงานของคุณด้วยนะคะ อาจจะต้องใจเย็นๆสักนิดหนึ่งนะ แล้วก็ไพ่พระแม่ค่ะอยากจะแนะนำให้คุณนะคะ คิดนอกกรอบหรือว่าหาไอเดียใหม่ๆ หาไอเดียแปลกๆค่ะ หรือว่าเป็นกลยุทธ์ใหม่ๆที่จะนำเสนอลูกค้า หรือว่าเป็นกลยุทธ์ใหม่ๆ เป็นโปรโมชั่นใหม่ๆ ที่มันไม่ซ้ำกับคนอื่น เพื่อดึงดูดลูกค้าหรือว่า ทำให้เจ้านายของคุณประทับใจมากขึ้นค่ะ อาจจะเป็นช่วงที่คุณจะต้องเพิ่ม skill อาจจะเป็นช่วงที่คุณจะต้องศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมค่ะ พัฒนาศักยภาพของตัวเองให้มากขึ้นค่ะ แล้วค่อยลงมือทำ ณ จังหวะเวลาเนี้ยเมย์รู้สึกว่ายังไม่ควรที่จะลงมือทำอะไรทั้งนั้น แต่ให้เป็นช่วงจังหวะที่ศึกษาหาความรู้ เพิ่ม skill พัฒนาตัวเอง แล้วก็พัฒนาศักยภาพของตัวเองค่ะ อันนี้คือสิ่งที่พระแม่นะคะ อยากจะสื่อกับคุณ และถ้าถามถึงในเรื่องของการลงทุน พระแม่ก็บอกว่ารอก่อนนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างค่ะ ต้องรอสำหรับคนที่เลือกตัวเลือกที่2เนี่ย ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความสัมพันธ์ หน้าที่การงาน การเงิน การลงทุน การทำธุรกิจ ต้องรอนะคะ เป็นไพ่ของการรอคอย ยังไม่ใช่จังหวะที่เหมาะสมนะคะ ถ้าถามว่าเป็นไปได้หรือเป็นไปไม่ได้ ณ ตอนนี้ค่ะ ยังไม่ควรทำและยังเป็นไปไม่ได้นะคะ การที่คุณจะประสบความสำเร็จในช่วงเวลานี้น่าจะยากมากๆค่ะ เพราะฉะนั้นน่ะสิ่งที่พระแม่ค่ะ ท่านอยากจะสื่อกับคุณนั่นก็คือ ให้คุณศึกษาหาความรู้เพิ่มเติม หรือว่าพัฒนาศักยภาพของคุณนะคะ และถ้าเป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เนี่ยไพ่พระแม่ต้องการสื่อคุณนะคะ ให้คุณกลับมารักตัวเอง กลับมาเห็นคุณค่าในตัวเองค่ะ ซึ่งไพ่พระแม่ใบเนี่ยชัดมากเลยนะคะ พูดถึงในเรื่องของการกลับมารักตัวเอง แล้วก็การปฏิเสธสิ่งที่ไม่ใช่ การบล็อกปัญหา แล้วก็บล็อกคนที่เขาจะเข้ามาขโมยความสุขของคุณ ไพ่ใบเนี้ยพูดถึงการ ปฏิเสธคนที่จะเข้ามาทำร้ายความสุขของเราค่ะ ซึ่งไพ่ใบนี้ค่ะเข้ามาพูดถึงในเรื่องของการปฏิเสธคนนะคะ ปฏิเสธคน ปฏิเสธสิ่งที่ทำให้เราต้องเป็นทุกข์ใจ ปฏิเสธสิ่งที่ทำให้เราอะไม่มีความสุข อันนี้คือสิ่งที่ไพ่พระแม่อยากจะสื่อกับคุณนะคะ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เนี่ยกลับมาลงทุนกับตัวเองก่อน กลับมารักตัวเองก่อนค่ะ กลับมาให้เวลากับตัวเองก่อน นึกถึงเขาให้น้อยลงค่ะ ใส่ใจเขาให้น้อยลง แล้วกลับมาใส่ใจตัวเองให้มากขึ้นนะคะ อันนี้คือสิ่งที่ไพ่พระแม่อยากจะสื่อกับคุณในเวลานี้ และถ้าคุณมีคำถามว่าเราจะติดต่อสื่อสารหาเขาไปดีไหมอ่ะ ไพ่พระแม่นะคะ ก็ขึ้นมาบอกว่ารอก่อน ยังนะคะ ยังไม่ต้องติดต่อสื่อสารหาเขาไปค่ะ ให้คุณรอก่อนนะคะ บางครั้งเนี่ยการรอคอยเนี่ยมันอาจจะทำให้คุณรู้สึกไม่ค่อยโอเค คุณอาจจะไม่ชอบการรอคอย แต่คุณเชื่อเถอะค่ะว่าบางสิ่งบางอย่างเนี่ยถ้าเราอดทนรอคอยเนี่ยเราอาจจะได้รับสิ่งที่ดีกว่าก็ได้นะคะ การรอคอยเนี่ยอาจจะทำให้เรารู้สึก ไม่ชอบณช่วงเวลาที่เรากำลังรอคอย แต่การรอคอยอะค่ะมันอาจจะนำพาสิ่งดีๆ สิ่งใหม่ๆ หรือว่าเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่านะคะ ให้เข้ามาสู่ชีวิตของเราก็ได้นะ บางครั้งเนี่ยการที่เราทำอะไรณช่วงเวลาที่ มันยังไม่ใช่เวลาที่เหมาะสมอะมันยังไม่ใช่จังหวะ มันยังไม่ใช่จังหวะชีวิตของเราอะค่ะ มันก็อาจจะมีความเหนื่อย มันก็อาจจะมีความยากลำบากอะนะคะ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่จังหวะเวลาหรือว่าจังหวะชีวิตของเรามาถึงเนี่ย เราอาจจะได้สิ่งที่ดีกว่า เราอาจจะได้สิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ช่วงจังหวะเวลาเนี้ยน่าจะเป็นช่วงจังหวะที่คุณต้องรอนะคะ และในขณะที่คุณรอค่ะ พระแม่อยากให้คุณนะคะ รักตัวเองใส่ใจตัวเองแล้วก็พัฒนาตัวเอง เพิ่ม skill ให้กับตัวเองค่ะ ดูแลตัวเองนะคะ ลงทุนกับตัวคุณเอง อันนี้คือสิ่งที่ไพ่พระแม่อยากจะสื่อกับคุณนะคะ ชาวกองที่2เนาะ โอเค ก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับคนที่เลือกตัวเลือกที่2นะคะไปเป็นกำลังใจให้ค่ะ เดี๋ยวเมย์ขอไปเปิดดวงให้กับคนที่เลือกไพ่ใบที่3กันต่อเลยนะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่ใบที่3นะคะเมย์จะต้องบอกก่อนเลยค่ะว่าไพ่พระแม่เนี่ยขึ้นมาสื่อถึงคุณนะคะ ในเรื่องของการบนบานศาลกล่าว ถ้าคุณเคยบนบานที่ไหนไว้ คุณจะต้องไปไถ่ตรงนั้นก่อนนะ คุณจะต้องไปชำระบาปตรงนั้นก่อนนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณบนอะไรไว้เนี่ย คุณต้องไปแก้นะคะ แล้วก็สำหรับในบางท่านเนี่ย คุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัว บางท่านเนี่ยคุณมีครูบาอาจารย์ หรือว่าคุณมีคนที่คุณเคารพนับถือมากๆเลยนะคะ ที่เขาเป็นคนที่คอยแนะนำหรือว่าชี้แนะแนวทางให้กับคุณ บางท่านเนี่ยคุณอาจจะเป็นสายญาณด้วยก็ได้นะ สายญาณพระแม่ หรือว่าเป็นสายญาณพญานาคแบบนี้ค่ะ แต่สิ่งที่เห็นได้ชัดเลยอะชาวกองที่3คุณอะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ คอยคุ้มครองคุณอยู่ คุณอะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เขาคอยเป็นไกด์นำทางให้กับคุณอยู่ค่ะ บางท่านเนี่ยคุณอาจจะนับถือพระแม่เป็นองค์เอกนะคะ บางท่านคุณอาจจะนับถือพญานาคเป็นองค์เอกแบบนี้ค่ะ บางท่านคุณอาจจะนับถือพ่อแก่เป็นองค์เอกแบบนี้นะคะ แต่สิ่งที่เห็นได้ชัดเลยนั่นก็คือในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ และนอกเหนือจากคำว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค่ะ บางท่านถ้าคุณบนไว้ และคุณยังไม่ได้แก้ คุณจะต้องรีบไปไถ่ตรงนั้นก่อนนะคะ คุณจะต้องรีบไปแก้ตรงนั้นก่อนแบบเร่งด่วนมากๆค่ะ เพราะ การที่คุณบนเอาไว้แล้วคุณยังไม่ได้แก้คุณอาจจะมีความรู้สึกว่าทำไมช่วงเนี้ยเราติดๆขัดๆจังเลย ซึ่งก็อาจจะเป็นตรงนี้ด้วยนะคะ ที่ทำให้คุณติดขัดในเรื่องนี้นะคะ ในเรื่องของการทำงาน ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์แบบนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยไปไถ่บาปตรงนี้นะคะ เพราะว่าไพ่พระแม่ใบสุดท้ายเนี่ยพูดถึงในเรื่องของการไถ่บาป พูดถึงในเรื่องของการปลดปล่อยตนเอง พูดถึงในเรื่องของการปลดปล่อยภาระ หรือว่าเป็นการปลดปล่อยบางสิ่งบางอย่างค่ะ อาจจะเป็นการปลดล็อกตัวคุณเองจากพันธนาการที่คุณไปบนบานกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไว้ด้วยก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณจะต้องไปปลดล็อกตรงนี้ก่อน และสิ่งที่คุณถามถึงนะคะ พระแม่บอกว่าให้คุณรอจังหวะเวลาที่เหมาะสมกว่านี้อีกนิดนึง ถ้าถามว่าคุณจะได้ในเวลาที่คุณต้องการไหม คุณยังไม่ได้ในเวลาที่คุณต้องการนะคะ เมย์มองว่าจังหวะเวลาที่คุณมาถามถึงเนี่ย หรือว่าคุณกำหนดระยะเวลาไว้เนี่ย มันยังไม่ใช่เวลาที่เหมาะสมของคุณ มันยังไม่ใช่จังหวะที่คุณจะได้รับสิ่งนั้น เมย์รู้สึกว่า บางท่านเนี่ย ถ้าคุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวของคุณนะคะ ที่เขาคอยเป็นไกด์ไลน์ให้กับคุณเนาะ คุณอาจจะรู้สึกว่าทำไมอ่ะ เราขอแต่ว่าเราไม่ได้เลยในช่วงเนี้ย มันอาจจะเป็นเพราะว่าคุณอาจจะได้สิ่งที่ดีกว่านะคะ คุณอาจจะได้สิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่า เพราะฉะนั้นนะคะ ให้พระแม่บอกกับคุณนะคะ ว่าให้คุณรอก่อน คุณอะ energy คล้ายๆชาวกองที่2นะ แต่เมย์รู้สึกว่าระยะเวลาของคุณเนี่ยไม่ได้ยาวนานเท่ากับชาวกองที่2 เมย์ว่าอีกไม่นาน เวลาที่เหมาะสมของคุณจะเกิดขึ้น แต่ณช่วงเวลาที่คุณมาถามถึงอย่างเช่น คุณกำหนดระยะเวลาไว้ว่าภายในเดือนนี้ หนูจะได้สิ่งที่หนูต้องการไหม ซึ่งพระแม่ออกมาแล้วนะคะ ว่าภายในเดือนนี้คุณยังไม่ได้ แต่ว่าคุณอาจจะได้เดือนถัดไปหรือว่าอาจจะ3เดือนไปแล้วแบบนี้ค่ะ และถ้าเกิดว่าคุณตีกรอบว่าถ้าภายในอาทิตย์เนี้ยจะได้ไหม ก็ยังไม่ได้นะคะ ต้องรอก่อน อาจจะเป็นอาทิตย์ที่3 อาทิตย์ที่4 แบบนี้ก็ได้ แต่เมย์มองว่าระยะเวลาของคุณเนี่ยไม่ได้ยาวนานเท่ากับระยะเวลาของชาวกองที่2 ซึ่งถ้าถามว่าคุณจะได้ในสิ่งที่คุณต้องการไหม ไพ่พระแม่บอกว่ายังนะคะ ในระยะเวลาที่คุณต้องการเนี่ยยังนะคะ ซึ่งพลังงานของคุณเนี่ยต่างจากชาวกองที่2ตรงที่ว่าคุณเนี่ยจะได้ในสิ่งที่คุณต้องการเนี่ยอย่างแน่นอน แต่มันยังไม่ใช่จังหวะระยะเวลานี้ คุณจะได้สิ่งนี้แน่นอนในอนาคต แต่ว่ามันอาจจะต้องรอเวลา หรือว่าจะต้องผ่านการที่คุณไถ่บาปเสร็จเรียบร้อยแล้ว หรือว่าปลดปล่อยตัวเองจากพันธะพันธนาการต่างๆ อย่างเช่นถ้าคุณถามว่าหนูจะได้เจอเนื้อคู่ของหนูไหมคะ แต่ว่าคุณน่ะยังมี พันธะอื่นๆที่คุณยังไม่ได้ตัดขาด อย่างเช่นยังไม่ได้เลิกกับแฟน ยังไม่ได้เลิกกับสามีแบบนี้ค่ะ ก็เป็นช่วงเวลาที่คุณจะต้องไปจัดการตรงนี้ก่อน ต้องเป็นช่วงเวลาที่คุณไปจัดการกับแฟนของคุณ หรือว่าเลิกลากับอดีตสามีของคุณให้เรียบร้อยก่อน เนื้อคู่ของคุณถึงจะมาในอนาคต และคุณจะได้พบเจอกับเนื้อคู่ของคุณอย่างแน่นอน คือสิ่งที่คุณต้องการนะคะ คุณจะได้รับแน่นอนในอนาคต แต่เพียงแค่ว่าตอนนี้คุณจะต้องไปปลดล็อกตัวเองก่อน คุณจะต้องไปเคลียร์เรื่องที่มันเป็นปัญหาสำหรับตัวคุณก่อน อันนี้คุณไม่งงกับเมย์ใช่ไหม ซึ่งคุณอะจะได้แน่นอนในสิ่งที่คุณต้องการ แต่ว่ามันไม่ใช่เวลานี้ค่ะ มันไม่ใช่จังหวะเวลานี้ และถ้าคุณมีพันธะ มีปัญหา หรือว่ามีปัญหาคาราคาซังกับสิ่งเดิมๆ สิ่งเก่าๆอะค่ะ คุณจะต้องไปจัดการตรงนี้ก่อน และยิ่งถ้าบางคนนะ คุณไปติดสินบน หรือว่าไปบนบานศาลกล่าวใครไว้ แล้วคุณยังไม่ได้แก้บนนะ คุณต้องไปแก้บนให้เร็วที่สุดเลยนะคะ อย่างเช่นคุณบนมาแล้ว10ปีอย่างเงี้ย คุณยังไม่ได้แก้เลย อ้าว มีนะ ลูกดวงเมย์อะ ไพ่ขึ้นนะ เมจี้เลยนะคะ ว่าแบบไปบนใคร นึกไปนึกมาเนี่ย ย้อนไปเมื่อ10ปีก่อนเนี่ย ยังไม่ได้แก้บนเลยนะคะ พอไปแก้บนเนี่ย เรารู้สึกว่าชีวิตดีขึ้น ปลดล็อกตัวเองเรียบร้อยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าคุณไปบนใครไว้ หรือถ้าคุณไปให้สัจจะวาจากับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ไหนไว้นะคะ คุณจะต้องกลับไปเคลียร์ตรงนี้ก่อนเนาะ สำหรับคุณนะ ไม่บอกเลยว่าคุณมีไกด์นำทางให้กับชีวิตของคุณอยู่ค่ะ คุณไม่ต้องกลัวเลยค่ะว่าคุณจะเดินผิดเส้นทางหรือเปล่า เพราะถ้าเมื่อไหร่ค่ะที่คุณเดินผิดเส้นทางหรือว่าเส้นทางนั้นน่ะมันไม่เหมาะสมกับคุณนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวคุณหรือว่าไกด์ประจำตัวคุณนะคะ เขาจะนำทางให้กับชีวิตของคุณนะ เพราะฉะนั้นนะคะ อยากให้คุณเชื่อมั่นในตนเองนะคะ แล้วก็เชื่อมั่นในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวคุณด้วยค่ะ รอจังหวะเวลาที่เหมาะสม รอสิ่งที่เป็นของคุณจริงๆ จะเข้ามาสู่ชีวิตของคุณนะคะ ไม่รู้สึกว่าคุณอาจจะต้องรอจังหวะที่เหมาะสมนะ สิ่งที่คุณปรารถนาเนี่ยคุณจะได้อย่างแน่นอนค่ะ แต่เพียงแค่ว่ามันอาจจะต้องรอจังหวะที่เหมาะสมนะคะ และอยากให้คุณเชื่อไว้เลยค่ะว่าอะไรที่เป็นของคุณนะคะ จะเข้ามาสู่ชีวิตของคุณอย่างแน่นอน และตามหัวข้อของเราเลยนะคะว่าสิ่งที่อยู่ในใจของคุณ สิ่งที่คุณปรารถนาจะใช่หรือไม่ใช่นะคะ คำตอบคือใช่ค่ะ แต่คุณจะต้องรอเวลาที่เหมาะสม และถ้าถามว่ามันจะเป็นไปได้หรือว่าจะเป็นไปไม่ได้นะคะคำตอบของคุณคือเป็นไปได้ค่ะ แต่คุณจะต้องรอจังหวะเวลาที่เหมาะสมนะคะไม่ว่าคุณจะได้รับในสิ่งที่คุณต้องการอย่างแน่นอนนะคะ แต่เพียงแค่ว่าคุณอาจจะต้องรอเวลาที่เหมาะสม รอให้เป็นช่วงจังหวะเวลาชีวิตของคุณ คุณจะต้องรอให้ถึงเวลาของจักรวาลด้วยนะ เพราะฉะนั้นนะคะ ใช้ชีวิตของคุณต่อไปค่ะ เรื่องของระยะเวลาเนี่ยมันไม่ใช่หน้าที่ของคุณที่คุณจะต้องเป็นคนกำหนดค่ะ เพราะถ้าคุณเร่งไปคุณรีบไปสุดท้ายอะค่ะ คุณก็ไม่ได้ในสิ่งที่คุณต้องการในเวลาที่คุณต้องการอยู่ดี นึกออกไหม เพราะฉะนั้นนะคะ เมื่อถึงเวลาที่เหมาะสมเนี่ย จักรวาลสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวคุณเนี่ย เขาจะประทานสิ่งนั้นให้กับคุณอย่างแน่นอน และถ้ายิ่งคุณมีครูนะคะ หรือว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวเนี่ย คุณจะต้องได้รับในสิ่งที่ดีอย่างแน่นอนค่ะสำหรับคำตอบนะคะ ในสิ่งที่อยู่ในใจของคุณเมย์รู้สึกว่าเป็นไปได้ค่ะ แต่คุณจะต้องรอเวลาที่เหมาะสมนะคะ คุณจะได้รับในอนาคตแล้วก็จะเป็นไปได้ในอนาคต แต่เพียงแค่ว่าอาจจะต้องรอสักนิดหนึ่งนะคะ โอเค ก็จะประมาณนี้ค่ะสำหรับชาวกองที่3นะคะ เมย์เป็นกำลังใจให้ค่ะ ขอให้คุณสมความปรารถนานะคะ